สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะมีตัวอย่างมาฝากกันเช่นเคยนะคะก็ในคลิปนี้จะมีตัวอย่างค่อนข้างหลายรุ่นมากๆเลยนะคะก็จะมีในส่วนของทั้ง Montblanc Parker นะคะ Pentel Lamy Rotring นะคะ Artifact ก็เดี๋ยวดูกันนะคะช่วงนี้ก็เข้าสู่เทศกาลนะคะจะเป็น Long Holiday แล้วนะคะก็เป็นช่วงเทศกาลที่มอบของขวัญนะคะให้กับคนพิเศษกันนะคะ Merry Christmas นี้นะคะก็มีทั้งอ่าปากกาหัว Fountain Pen อ่าลูกลื่นแล้วก็ Rollerball เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ Montblanc นะคะอ่าสีสวยงามมากนะคะตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งไปให้เป็นของขวัญกับผู้ใหญ่นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Star Walker นะคะ Blue Planet Metal Blower นะคะก็จะเป็นตัวหัว Fountain Pen นะคะแล้วก็ nib ของเขาจะเป็น สิบสี่ เค Gold ด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าอ่าเป็นยังไงบ้างสวยงามมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ตัวด้ามนะคะจะค่อนข้างสวยมากๆอ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวตัวปลอกของเขานะคะจะเป็น Metal นะคะก็เป็นตัวสีเงินตรงนี้จะมีชื่อแบรนด์ของเขานะคะ Montblanc อ่าแล้วก็ตัวรุ่นใหม่นะคะตรง top ด้านบนนะคะ signature ของ Montblanc จะเป็นรูปดาวแบบนี้นะคะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวดาวลอยขึ้นมาอ่าตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของคอลเลกชันปีนี้นะคะแล้วก็ตัวด้ามของเขานะคะตัวนี้จะเป็นตัว Star Walker Blue Planet นะคะก็จะเป็นลายแบบนี้สวยจริงๆค่าตัวของเขาก็ไม่เบานะคะสำหรับตัวโมเดลนี้นะคะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ากับความสวยงามเดี๋ยวเราลองถอดหัวดูนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราซูมดูนิดนึงเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์นะคะ Montblanc แล้วก็เป็นตัว เอ ยู ห้าแปดห้าตัวนิบของเขาจะเป็นทอง สิบสี่ เค Gold นะคะตัวนี้เป็นหัว M แล้วก็ลายเส้นของเขารุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะด้านในเวลาเราเปิดออกมาตัวนี้ก็จะมีเอาไว้ตัวนี้เป็นเป็นตัวสำรองหมึกนะคะแล้วก็ไว้ใส่หมึกลงไปโอเคหัว M นะคะหัว M ก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด อ่าลวดลายลายเส้นของเขา นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ ตามช็อปเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวฟอนต์ห้านะคะ เป็นชื่อ เอ่อ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลเต็มนะคะ โอเค สวยงาม สำหรับในแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะมีมาให้พร้อมกล่อง แล้วก็ใบ warranty card นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่น ก็แพ็กเกจกล่องก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ สวยงาม โอเค นะคะ ก็ใครที่มองหาตัวปากกาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ Montblanc ก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะ ก็ราคาสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ หมื่น ขึ้นไปอะนะคะ ก็มีประกัน สอง ปีนะคะ สำหรับตัวแบรนด์ของ Montblanc นะคะ เป็น Made in เยอรมันนะคะ เดี๋ยวถัดมานะคะ เราลองมาดูกันในส่วนของตัว Parker ไอ เอ็ม กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม แบบหมึกซึม Rollerball นะคะ สีที่เราจะพูดกันวันนี้นะคะ มีทั้งตัวสีดำเงาอะไหล่สีทองนะคะ อ่า ก็มีตัวอย่างหลายด้ามนะคะ อ่า สามารถที่จะเขียนเป็นชื่อหรือนามสกุลหรือว่าสัญลักษณ์ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้หน่วยงานก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวสี Light Blue แล้วก็ Light Purple นะคะ สองสีนี้ก็เป็นสียอดนิยมเช่นเดียวกัน ทั้งในส่วนของตัวที่เป็นลูกลื่น ไอ เอ็ม นะคะ ก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะลักษณะของตัวแหนบทองนะคะ ปกติ ไอ เอ็ม นะคะ แหนบทองเขาจะมีทำอยู่สองสี ก็คือตัวดำทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนิกเกิลแหนบทองนะคะ เป็นตัวเงินตัดด้วยอะไหล่สีทอง อ่า แล้วก็สีถัดมาตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Light Blue แล้วก็ Light Purple นะคะ อ่า ก็สวยงามก็มีเป็นเซตคู่กันได้เลยนะคะ สำหรับตัวถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของ Jotter Parker Parker Jotter นะคะ ตัวนี้ อ่า นี้เราไม่ได้จำกัดตัวอักษรนะคะ อย่างอันนี้ตัวอย่างลูกค้าเนี่ยทำเป็นข้อความเลยนะคะ แบบ thank you for everything อะไรประมาณนี้นะคะ ชื่อแล้วก็วันที่ งั้นทำยาวได้นะคะ แต่พอเวลาเราทำตัวเยอะในด้ามเล็กนะคะ ตัวหนังสือก็อาจจะออกมาเล็กนิดนึง แต่ว่าเวลาซูมนะคะ เราก็สามารถที่จะเห็นได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ Jotter Stainless นะคะ เป็นตัวด้ามเงินล้วนทั้งด้ามนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทอง ก็สำหรับ Jotter Stainless นะคะ หน้าตาแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัว Jotter Stainless เช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวสี Royal Blue อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นส่วนของ Jotter Premium ตัวนี้ Jotter Premium นะคะ เป็นตัวรุ่น เอ่อ ตัวนี้จะเป็นตัว Oxford Jotter Premium Oxford นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นตัวสีออกเทาแบบนี้นะคะ อ่า สวยงาม นี้ถัดมาลองมาดูในส่วนของตัว Jotter เอ็กซ์ แอล อ่า ดีไซน์แบบเดียวกันนะคะสำหรับตัว Jotter เอ็กซ์ แอล ไซส์จะใหญ่กว่า แล้วก็ขนาดความกว้างของตัวด้ามจะใหญ่กว่า มีสีหลากหลายนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี pink gold นะคะ ก็เป็นตัวด้ามสีออกชมพูแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยงาม สำหรับถัดมาเรามาดูในส่วนของตัว Jotter Standard กันนะคะ ซูมให้ดูแล้วกันนะคะ ตัว Jotter Standard นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Stainless บวกกับตัวพลาสติกนะคะ ตัวนี้มีหลายสีนะคะสำหรับตัวนี้อ่าลูกค้าเลือกเป็นตัวสีขาวทั้งหมดนะคะ ก็จะสีออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของที่เป็นตัวด้ามสีขาวเนี่ย จะเป็นตัวเนื้อพลาสติกนะคะ แล้วก็ด้านบนที่เราทำโลโก้ก็จะเป็นตัวสแตนเลส อ่าตัว Jotter Standard ก็จะเป็นตัวไซส์ rate ราคาเริ่มต้นของตัวแบรนด์ Parker เลยนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ลองมาดูก็ได้ สำหรับตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็น Jotter Stainless ตัวนี้เป็นเนื้อ Standard ก็จะเป็นเนื้อพลาสติก ตัวนี้วัสดุจะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ความแตกต่างกัน ตรงนี้สีของ Stainless จะมาจนสุดปลายด้ามนะคะ ตัว Standard ที่เป็นเนื้อพลาสติก จะมีตัดด้วยขอบเนื้อ Stainless ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว Vector Standard นะคะ ด้าม Vector Standard เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ body พลาสติกเช่นเดียวกัน แต่วัสดุสีเงินเงินที่เรามองเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ Stainless ก็จะออกมาประมาณนี้ เวลาที่เราทำชื่อลงไปนะคะ เราก็เลือกที่จะทำชื่อในส่วนของตัวเนื้อ Standard ก็จะออกมาได้ประมาณนี้ อ่า ก็ใช้เป็นตัวหมึกของ Parker Made in France แบบเดียวกันนะคะ ตัวด้ามเขาก็จะมีระบุ Parker อ่า ก็ถือว่าสวยงามนะคะ เป็นของขวัญได้นะคะ rate ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ Parker ตัวถัดมานะคะ จะเป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยดูดีนะคะ รูปลักษณ์ของเขานะคะ ทำออกมาเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวด้ามสีดำเงาตัดด้วยอะไหล่ rose gold นะคะ แบรนด์ Artifact ชื่อรุ่น Metallica Black Rose Gold เวลาทำออกมาค่อนข้างที่จะสวย อันนี้ก็ทำถวายครูบาอาจารย์นะคะ ก็ให้อย่างเป็นที่ระลึกให้กับท่านอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยงาม ถ้าเกิดพูดถึง Rose Gold นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ Pentel นะคะ วันนี้มีให้ดูหลากหลายสีนะคะ สำหรับ Pentel ตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นสีสันนะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ในเรทราคาพร้อมกล่องหนังนะคะ ราคาอยู่ที่ไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ ประมาณเริ่มต้น สี่ร้อย กว่าบาท สามารถได้แบรนด์ Pentel เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ปากกาโลหะอย่างดี สีออกมาสวยงามนะคะ เราก็ตัดกันนะคะ ตัวแหนบเนี่ย สามารถที่จะทำชื่อได้ ตัวนี้จะเป็นตัวสี Violet ม่วงนะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัวสี blue light blue ฟ้าอ่อนๆ อ่า เรามาดูในส่วนของตัวด้ามนี้ก็มีนะคะ สีดำ ทำชื่อออกมาได้สวยทุกด้ามนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ได้ดูดีเพิ่มขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะเลือกเป็นตัวดำ rose gold แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ Pentel ถือว่าเป็นปากกาที่น้ำหมึกเขียนค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วก็ rate ราคานี้นะคะ Pentel เขาให้กล่องหนังมาด้วย เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ กล่องหนัง Pentel ก็จะมาประมาณนี้เลย อ่า มาพร้อมกล่องหนังอย่างดีนะคะ ก็ใน rate ราคาของขวัญที่อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ ก็สามารถ ไปเป็นของขวัญพิเศษนะคะ เนื่องในโอกาสพิเศษได้นะคะ สำหรับตัวนี้ ตัวถัดมานะคะ จะเป็นตัวแบรนด์ Lamy นะคะ ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะไปเป็นของขวัญนะคะ ให้กับ คนนะคะ หรือว่าให้ของขวัญตัวเองนะคะ สำหรับน้องๆที่อายุแบบประมาณไม่เกิน สามสิบ หรือ สามสิบ ต้นๆนะคะ ก็จะนิยมมากในส่วนของแบรนด์ Lamy เพราะว่าหนึ่งคือ อ่า น้ำหมึกสีสวย แล้วก็มีวาไรตี้ก็คือมีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วตัวด้ามปากกาเนี่ย ตัวด้ามจับถนัดมือทรงใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำหนักเบา Made in เยอรมันทั้งหมด อย่างตัวนี้จะเป็นตัวหัว Fountain Pen นะคะ ก็อยู่ประมาณสักพันต้นๆนะคะ ก็สามารถได้แบรนด์ Lamy มีสีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะคะ และที่สำคัญเวลาทำชื่อออกมาตัวนี้เป็นตัวเนื้ออลูมิเนียมนะคะ อ่า ไม่ใช่ตัวพลาสติก ก็เลยรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะ อ่า ดูดีนะคะ แล้วก็ทำชื่อได้ค่อนข้างสวยงามตรงนี้ก็จะมีเขียนปั๊มไว้ว่า Made in เยอรมันนะคะ สำหรับในส่วนของ รุ่น Fountain Pen แบบนี้นะคะ เขาจะให้หมึกมา หนึ่ง ชิ้นนะคะ เราสามารถที่จะซื้อตัวพวก Converter เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นหมึกขวดสูบก็ได้เช่นเดียวกัน อ่า ตัวนี้ก็ด้ามสวยงามนะคะ สำหรับตัวนี้ ตัวรุ่นถัดมาก็จะเป็นตัวแบรนด์ Rotring นะคะ สำหรับตัวแบรนด์ Rotring เนี่ย จะเป็นดินสอ Professional นะคะ เขาจะมีอยู่หลากหลายรุ่นมากนะคะ ตัวรุ่นท็อปของเขาก็คือตัวรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น แปดร้อย plus นะคะ ก็มีทั้ง body ที่เป็นสีเงินแล้วก็สีดำนะคะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือหัวขนาดของไส้ดินสอที่เราสามารถจะซื้อได้นะคะ บางคนชอบไซส์ ศูนย์จุดห้า บางคนก็ชอบไซส์ ศูนย์จุดเจ็ด ตัวด้ามจะลักษณะทรงเดียวกันนะคะ แตกต่างกันตรงที่หัวปลายดินสอ สำหรับรุ่นนี้จุดเด่นของเขามีอยู่สองอย่างนะคะ คือหัวดินสอสามารถพับเก็บได้ อ่า แล้วก็มีในส่วนของตัวสไตลัสด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้กับพวก อ่า สมาร์ทโฟนต่างๆ หรือพวก iPad นะคะ ตัวด้ามทำจากวัสดุโลหะอย่างดีทรงหกเหลี่ยมนะคะ เวลาจับถนัดมือ body ตรงนี้ก็จะมี อ่า เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะคะ อ่า ลวดลายของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะ แบรนด์ของ Rotring เป็นแบรนด์เยอรมันนะคะ แต่ตัวบางรุ่นเนี่ยเราจะผลิตใช้มาตรฐานญี่ปุ่น ตัวนี้เป็น Made in Japan วัสดุขอบตรงนี้ก็เป็นตัวด้ามสีทองนะคะ โอเค ก็สวยงามได้ค่ะ ก็ในสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ธิดาก็นำมาฝากตามนี้นะคะ สำหรับตัว Montblanc นะคะ หัว Fountain Pen ตัวนี้นะคะ ใช้เป็นในส่วนของตัวหมึกหลอดนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ปกติหมึกหลอดในช็อปนะคะ หรือว่าทางร้านเราก็มีจำหน่าย จะมีเป็นกล่องไซส์แบบนี้นะคะ พกพาสะดวกไซส์กระทัดรัดนะคะ ในหนึ่งกล่องเขาจะมีมาให้ทั้งหมด แปด หลอดอ่าก็ใช้งานง่ายเลย เวลาใช้หมดก็สามารถทิ้งได้เลย แล้วก็ใส่หลอดใหม่เข้าไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็มีสีให้เลือกเยอะนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด สีเลย ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำ แล้วก็สี Royal Blue นะคะ เป็นสีน้ำเงิน อ่าสำหรับในส่วนของอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นปากกาโลหะด้ามสีดำทองนะคะ อะไหล่สีด้ามสีดำดำดำออกด้านๆ แล้วก็อะไหล่สีทองนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะนิยมนะคะ ก็เรทราคาร้อยกว่าบาทนะคะ เราเป็นตัวปากกาแบรนด์ ตัวนี้ไม่ได้ระบุแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็น Made in ไต้หวัน เวลาทำออกมาค่อนข้างที่จะดูสวย แล้วก็สำหรับเราสามารถที่จะเลือกทั้งกล่องใส่นะคะ เป็นกล่องหนังกล่องพลาสติกได้ ก็เอาไปทำเป็นของขวัญได้นะคะ รุ่นนี้ยอดฮิตมากนะคะ สำหรับเรทราคาที่คนอยากจะแจกจำนวนที่ราคามีงบประมาณไม่สูงจนเกินไปนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะธิดาก็ขอฝากรุ่นตัวอย่างไว้ตามนี้เลยนะคะ ใครมองหาปากการุ่นไหนอยู่หรือรุ่นหายากนะคะ สามารถคอนแทคถามมาในกล่องข้อความได้หรือว่าทักใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ